ค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬารัตน์ บุญลาภเลขที่ สิบเจ็ด section หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง บทที่ หก ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้อะไรมากกว่าที่เราคาดคิด โดยเฉพาะในมุมมองด้านการตลาดทุกวันนี้เราคงต้องยอมรับกันว่าอินเทอร์เน็ต เป็นสมรภูมิการค้าและการตลาดบนสื่ออินเทอร์เน็ตที่สำคัญและไม่อาจมองข้ามได้ เราจึงยกตัวอย่างระหว่างระบบเศรษฐกิจแบบเก่าและระบบเศรษฐกิจแบบใหม่นะคะ ระบบเศรษฐกิจแบบเก่าก็คือ การจัดองค์การตามผลิตภัณฑ์ การมุ่งที่ผลกำไรจากการทำธุรกิจ สาม การมุ่งที่การประเมินผลด้านการเงิน ระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ก็คือการจัดองค์การตามส่วนตลาดหรือลูกค้า การมุ่งที่คุณค่าในช่วงชีวิตของลูกค้า การมุ่งที่ด้าน การมุ่งที่การประเมินผลด้านการตลาด การใช้เครื่องมือทางการตลาดแบบผสมมีดังนี้ ผู้บริโภคแบบดั้งเดิม ผู้ผู้บริโภคไซเบอร์ ผู้บริโภคที่มีพฤติกรรมการซื้อทั้งสองแบบรวมกัน ลักษณะการทำธุรกิจผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็คือ ระหว่างธุรกิจกับผู้บริโภค ระหว่างธุรกิจกับธุรกิจ ระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภค ระหว่างผู้บริโภคกับธุรกิจ สรุปง่ายๆก็คือ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกวันนี้เข้ามามีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราหลากหลายด้าน โดยเฉพาะในโลกธุรกิจที่มีการแข่งขันสูง ประกอบการต่างก็เห็นมาใช้ประโยชน์ความกระทันความทันสมัยของระบบอิเล็กทรอนิกส์ ขอบคุณค่ะ